หลับฝันดีเด้อ หลับฝันดี
สวัสดีค่ะ ฟังในเห็ดอย่างน้อ
สวัสดีครับหาบักหอย
หามักหอยว่าสั่น
หาบักหอย
ปาดหามักหอยอยู่ใส่นี่พ่อกบ หามักหอยอยู่ใส่นี่
อยู่บ้านเจดาอยู่ สุพรรณบุรี
โอ้ มาจากระยองมาหาหอยอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี
กินแต่หอยทะเลเนาะ
ปาด
ก็ได้มาอยากกินหอยน้ำจืด
อยากมากินหอยน้ำจืดพี่น้องจ้า บรรยากาศรอบๆพี่น้องขา
หอยใหญ่ดีดีวะ
ตัวใหญ่มันบอพอกบ
เออ
มีไหมดีกว่าข้างหลังปะ
เจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านค่ะ
ส่วนผู้สนับสนุนหลัก
ช่องใหญ่อย่างเป็นทางการนู้นกำลังก่อไฟ
ก่อไฟให้พี่น้อง
ยาปวดแขวตาขี้เกียจ
ช็อกเกอร์ไปไหนแล้วเนี่ยช็อกเกอร์ พี่น้อง หน้าบ้านเจดานะคะ อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ส่วน ฝั่งนี้นะคะ เป็นกิจการส่วนตัวรับจัดดอกไม้สดนะคะ แล้วก็ร้านขายปุ๋ยขายยาการดาการเกษตรนะคะ นี่ค่ะ รับจัดดอกไม้นะคะ บรรยากาศรอบๆบ้าน
โอ้ยพี่มันอยู่น้ำมัน
หน้าบ้านหน้าร้าน
น้ำวัวพี่ก็ไป
นะคะ ใครอยู่แถวนี้ฝากถึงน้องๆของคุณพี่ที่อยู่แถวนี้นะคะ ถ้าอยากใช้อะไรก็ แวะมาหาเจดาได้นะคะ อยู่แถวอำเภอโพพยาอำเภอโพยาอยู่แถวโพพยา นี่จ้ะ
หาน้ำ
ปาดดอกบัว
<laughs> ไงจำ
<laughs>
ได้ก็อยากได้อยากได้
โอ้ยเขาพาหายอย่างอื่นพอ ลวกดอกบัวให้กันไหมพี่น้อง เอา เบิ่งพอกบงมหอย เอาคูมาแล้วใส่ในคู่นี้คือเปียกพอกบ
พูดไม่คิดดีไม่คิดสวย
โอ้ แสดงว่ามันจมลงไปเลย
เอาสายบัวแม่น้องกวาง
นี่ค่ะเยหนิงพาชิม
ไปแกงใส่ปลาให้เขากิน
โอ้โหพี่เลือกสุดเพิ่น
แกง เยอะ
อยากกินแกงสายบัว เดี๋ยวน้องกวางจัดเมนูให้ก่อนกลับ นี่ค่ะ ปาด ได้มาแล้วนะคะ
เป็นจะได้บ่ล่ะเท้า
มีแม่ นี่นะผู้อยู่ข้างเทิงบก บอกว่ามีจ้า
นี่จ้ะ
พี่น้องได้หอยมาแล้วนะคะ ได้มาแล้วได้มาแล้วพอเพิ่นงมขึ้นนะพ่อแม่น้องกวางงมขึ้น มาจ้ะ นี่จ้า นะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกบเมืองศรี channel ยายหนิงพาชิม เจดาคนสวยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ไปแล้วพี่น้องจ้า
เอามากดเลยนะ จะได้เอาไปแกงบ้านเรา
ก็ยังไม่เอาไปก็พาดไว้ในนั้นก็ได้ พาดไว้ในบ่อ
จุ่ม จุ่มนี่
เนี่ยค่ะ ปลาช็อกเกอร์ตัวโตๆพี่น้องจ้า อันนี้ เตรียมทำคลิปอีก นะคะ
ก็มานั้นก็ติด นอนห้องเดียวแล้วข้าวของก็
กัน
เป็นที่น้อง
ใส่บัว
เปิด เราไม่ได้เปิดเลย
สายบัว
แล้วลูกผู้ชายเวลาลูกเราคือ มันก็พี่น้องกันเฉย
เบิ่งไปพี่น้องเบิ่งไปเงาๆไปว่าพ่อกบสิได้หอยมาพอ นะคะ
ไม่มีเขาอยู่เรื่องเก็บ
สำหรับคลิปนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะพอดีว่าสิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ใส่แม่เพิ่นนะคะแล้วก็ สิ อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วนะคะ <laughs> สิจบคลิปซื่อๆเด้อพี่น้อง
เบิ่งบ่หอยอยู่
เบิ่งบอกหอยแล้วก็ดึงบัวมาให้มันพอแกง
เอา ถ้าเก็บ
เพราะว่าน้องกวางมีปลาแล้ว
ค่ะ
ซื้อแค่พริกแกงตลาดนัดแล้วก็
ค่ะ
เอาแกงใส่อย่างวะ
โอเค
ไม่หมอครับ
แกงไส้หมอค่ะว่าสัน
มะขามไม่กินมะขาม
<laughs> มีดในมือด้วยครับ
มะขามต้มมะขามเปียก
น้ำเปียกเปียกเส้น
เก็บกิน ที่บ้านไม่ได้เก็บเก็บมาไว้แต่แปลก
ขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่สำหรับผู้ใดที่อยู่เก่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะกวางลูกอีสาน channel นะคะยายหนิงพาชิมนะคะกบเมืองศรี channel นะคะพี่น้องจ๋านะคะที่สำคัญนะคะน้องใหม่ในวงการนะคะเจดานะคะ by สุพรรณบุรีนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจดาแม่หนิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคลิปนี้น้องกวางจะลาไปแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
พ่อกบจ๋าบ๊ายบายหน่อยค่ะพูนโอเคจ้า